สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับเราจะมาหาหรมหรือตัวหารร่วมมากนะครับของจำนวนต่อไปนี้โดยการแยกตัวประกอบครับนักเรียนต้องใช้ความรู้ในเรื่องของการแยกตัวประกอบเข้ามาใช้นะครับ เรามาลุยกันเลยนะครับบางคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันหรมของ28และ32นะครับ อันดับที่1นะครับนักเรียนก็ แยกตัวประกอบของอะไรเอ่ยของ28ออกมาครับ การแยกตัวประกอบเราสามารถทำได้หลายแบบใช่ไหมครับแบบที่1คือ ใช้การคูณเข้ามาช่วยนะครับแบบที่2คือใช้แผนผังต้นไม้แบบที่3คือใช้การตั้งหารใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนักเรียนถนัดวิธีใดนักเรียนก็ทำวิธีนั้นอย่างเช่นสมมุติบางคนถนัด แผนผังกิ่งไม้แผนผังต้นไม้นะครับก็4คูณ7เป็น28นะครับ4ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ4ก็คือ2คูณ2 7ก็ลากลงมาใช่ไหมครับดังนั้น28ก็จะได้เลยครับ2คูณ2แล้วก็คูณ7เห็นไหมครับต่อมา32ครับนักเรียนทีนี้บางคนบอกว่า หนูอยากจะใช้การตั้งหารได้ไหมได้ครับ32อะไรหารได้ครับ4ไม่ได้คือจริงๆ4หารได้แต่4ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเราจะเลือกจำนวนเฉพาะเท่านั้นนะครับครูใช้2แล้วกัน2 1เป็น2เศษ1ต่อมา2หาร12ได้นะครับ2 6ต่อมาใช้จำนวนเฉพาะนะครับ2 2 8 16ใช้เลยครับ2 4เป็น8ใช้เลยครับ2 2เป็น4ดังนั้น2คูณกันกี่จำนวนครับ2 4 5จำนวนนักเรียนไม่ต้องตอบในรูปของเลขยกกำลังนะครับเพราะว่าเราจะเอาไปใช้ ประโยชน์ในการหาหรมนะครับไม่ต้องตอบในรูปของเลขยกกำลังนะให้เอามาเขียนลงไปเลย2คูณกัน5จำนวนนะครับจากนั้นนะครับเราทำยังไงต่อ เราจะมาดูนะครับว่ามีเลขอะไรนะครับที่ซ้ำกัน ระหว่าง28กับ32นะครับเรามาดูกันเลย ถ้ามีตัวไหนซ้ำให้เราวงไว้นะครับกูจะวงไว้นะครับมีอะไรครับ อันแรกก็จะมี2ครับ เห็นไหมครับมี2มีอะไรครับ มี2แสดงว่า มีซ้ำกัน2จำนวนก็คือ2และ2ใช่ไหมครับดังนั้นเราสรุปเลยนะครับ ดังนั้นเราก็สรุปว่าหรมครับนักเรียน ดังนั้นนะครับ หรมคือตัวหารร่วมมากนั่นเอง ก็คือ อะไรครับหรมของ 28 และ 32 นะครับ ก็คือ มีข้อตกลงนะครับถ้าเราวงกลมไว้แสดงว่าให้นำมาแค่ตัวเดียวมี2 1ตัวนะครับแล้วก็มีเพิ่ม2อีก1ตัวก็คือ2คูณเลยครับ2คูณ2นักเรียนตัวนี้คือเราจะเอา2มาแค่ตัวเดียวนะตัวนี้ก็เอามาแค่ตัวเดียวแล้วเราก็จับคูณกันพูดง่ายๆนะครับจากนั้น2คูณ2เป็นเท่าไหร่ครับ4นั่นเอง4คือตัวหารร่วมมากก็คือตัวหารที่มากที่สุดที่หาร28และ32ได้ลงตัวนั่นเองนะครับจากนั้นเราก็ตอบครับ ตอบ4นั่นเองไม่ยากเลยใช่ไหมครับทีนี้เรามาดูข้อที่2กันต่อเลย ในข้อที่2นะครับเราก็ใช้วิธีการเดียวกันนักเรียนจะใช้แผนผัง ต้นไม้นะครับหรือว่าจะใช้การแยกตัวประกอบนะครับหรือจะใช้การคูณ ได้หมดเลยนะครับทีนี้มาดูข้อที่2กัน ในข้อที่2นะครับ45กับ75นะครับ เรามาดูกันนะครับครูจะขอใช้วิธีการตั้งหาร 45 อะไรหารได้ครับ9หารได้แต่9ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับใช้แม่5ครับ5 9 45อะไรครับ3 3เป็น9เรียบร้อยสำหรับ45ต่อมา75ครับ ลงท้ายด้วย0กับ5แม่5หารได้ครับ5หาร7ได้เลย5 1เป็น5 6 7เศษ2ต่อมา5หาร25ครับ5 5 25เอาอะไรหารได้อีกครับ5ก็ได้3ก็ได้ครับ5 3 15สิ้นสุดเมื่อผลหารเป็นจำนวนเฉพาะสิ้นสุดเมื่อผลหารเป็นจำนวนเฉพาะนะครับดังนั้นเราก็เอามาเขียนครับ45ก็จะมีค่าเท่ากับให้นักเรียนเขียนเรียงลำดับจากน้อยไปมากนะครับ3คูณ3คูณ5 75นะครับเราก็จะได้3คูณ5แล้วก็คูณอะไรครับ คูณ5จากนั้นเราใช้หลักการเดิมนะครับ เราจะเอาวงนะครับ จะเป็นปากกาก็ได้เรียนปากกาแดงก็ได้ครับวงตัวที่มีเหมือนกันตัวที่ซ้ำกันนะครับ ตัวที่1แล้วนะครับมีอีกไหมครับ มีอีกนะครับ3ไม่มี3หมดแล้ว5เรา จะวงตรงไหนก็ได้ครับจะเป็นตรงนี้ก็ได้ไม่จำเป็นว่าต้องตรงกันนะครับแต่ขอให้มีใน45และใน75นะครับได้แล้วใครจะวงตรง5ตัวนี้ก็ได้ครับ เราได้แล้วนักเรียนเรามีข้อตกลงว่ายังไงครับถ้า1วงให้เอามาแค่1ตัวนะครับเอาตัวแทนมาแค่1ตัวเท่านั้น ดังนั้นเราก็สรุปครับ สรุปว่าหรมนะครับดังนั้นนะครับหรมคือตัวหารร่วมมากนะครับหรมของใครครับ ของ 45 และอะไรครับและ 75 คืออะไรครับ3เอามาแค่ตัวเดียวอย่ามา2ตัวนะครับ5เอามาแค่ตัวเดียวจากนั้นเราก็ต้องจับคูณกันนะครับ3 5เป็นเท่าไหร่ครับ15แสดงว่าจำนวนนับที่มากที่สุดที่หาร45และ75ได้ลงตัวก็คือ15นั่นเองนักเรียน เรียบร้อยยากไหมครับไม่ยากเลยนะครับ ตอบ15วิธีการนี้จะเร็วขึ้นกว่าการหาหรมโดยวิธีการหาตัวหารร่วมนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ ตรงส่วนนี้ครูขอลบออก จริงๆนักเรียนส่วนนี้นักเรียนให้หาสมุดทดมาสักหนึ่งเล่มนะครับเป็นสมุดเล่มเดิมก็ได้ครับเล่มที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เรามาดูข้อต่อไปเลย มาดูข้อต่อไปนะครับข้อที่3ครับทีนี้ถ้าเกิดมี3จำนวนเหมือนกันนักเรียนไม่ต้องตกใจนะครับคือเราต้องแยกตัวประกอบทั้งหมดก่อนนะครับแยกตัวประกอบ ทั้ง3จำนวนก่อนแล้วเอามาเขียนนะครับแล้วก็ใช้หลักการเดียวคือจับกลุ่มนะครับก็คือเป็นการวงเป็นกลุ่มแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาลุยกันเลยนะครับ36 6 6 36นะครับ ซึ่ง6ไม่ใช่คือบางคน6 6 36เลยนักเรียนไม่ใช่นะครับ6ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ36เอา3หารครับ32เป็น36 3ยังได้ครับ3 4 2 2ได้ไหม2 2เป็น4ทีนี้เรามาดู54ครับ ลงท้ายด้วย4เป็นเลขคู่2หารได้2 2เป็น4เศษ1 2 7 14 27อะไรหารได้ครับ3นะครับ3 9 27อย่าใช้9นะเพราะ9ไม่ใช่จำนวนเฉพาะครับ9อะไรหารได้3 3เป็น9เห็นไหมนักเรียน ต่อมา90นักเรียนบางคนใช้10เลย10 9 90 10ไม่ใช่จำนวนเฉพาะครับนักเรียน ครูใช้3เลยกัน3 3เป็น9 3 0เป็น0 3ยังใช้ได้อีกครับ3 1 3 3 0เป็น0จริงๆตัวนี้เราจะใช้2ก็ได้ใช้5ก็ได้ครับ เยอะแยะเลยนักเรียนแต่ต้องหารได้นะและต้องเป็นจำนวนเฉพาะ5หารได้ครับ5 2เป็น10สิ้นสุดเมื่อเป็นจำนวนเฉพาะเป็นจำนวนเฉพาะเห็นไหมครับเป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกัน นักเรียนจำนวนเฉพาะคือจำนวนที่มีตัวประกอบเพียง2ตัวคือ1และตัวมันเองพูดง่ายๆคือจำนวนที่หารจำนวนนั้นได้ลงตัวแค่2ตัวคือ1กับตัวของมันเองเท่านั้นนะครับ36ครับเรียงลำดับจากน้อยไปมากครับมี2อยู่2ตัวครับ มี3อยู่2ตัวครับ ต่อมา54ครับนักเรียน 54 2กี่ตัวครับ2 1ตัว3 3ตัวครับ3จำนวนด้วยกัน90ครับ90จะได้2 1ตัว3 2ตัวครับ แล้วก็5 1ตัวนั่นเอง จากนั้นนะครับเราก็วงกลมก่อนใช่ไหมจับกลุ่มนั่นเอง ตัวนี้ก็คือจับ3จำนวน ให้มีทั้ง3จำนวนแล้วก็วงไว้นะครับมีอะไรครับ ไม่จำเป็นว่ามันจะต้องตรงกันนะครับ2มาเลยครับทั้ง3ตัวนะ มีไหมครับ2ตัวนี้มีแค่36 3ได้ไหมครับ3ได้ครับนี่ไงครับ ได้อีกไหมครับ3ได้อีกครับนักเรียน นี่ไงเรียบร้อยครับตัวนี้เราจะต้องแสดงว่า2หารได้ใน36 54และ90 3ตัวนี้หาร36 54และ90ได้3ตัวนี้ก็เช่นกันดังนั้นเราสรุปครับนักเรียน เรามีข้อตกลงว่า จำนวนที่วงกลมไว้นะครับที่วงในกลุ่มไว้เนี่ย ให้เรานำมาแค่1ตัวใช่ไหมครับดังนั้นเราก็สรุปว่า หรมครับนักเรียน ตัวหารร่วมมากหรมของ36 54และ90คืออะไรครับ2เอามา1ตัว3เอามา1ตัว3เอามา1ตัวจากนั้นเราก็จับคูณกันครับ3 2เป็น6 6 3เท่าไหร่ครับ6 3 18นั่นเองก็แสดงว่า18เป็นจำนวนที่มากที่สุดที่หาร36 54และ90ได้ลงตัวนั่นเองครับนักเรียนตอบ เรียบร้อยครับนักเรียนข้อที่3ไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูข้อที่4กัน นักเรียนลองทำก่อนได้นะครับ มาดูข้อที่4กัน ข้อที่4นะครับ18 63และ81นะครับในเรื่องนี้โอกาสที่นักเรียนจะผิดก็คือนักเรียนแยกตัวประกอบไม่ถูกต้องนั่นเองครับ18ครับ ผู้ใช้การตั้งหารนะครับ2 98 3 3เป็น9ใช่ไหมครับแต่ทีนี้บางคนอยากจะใช้ แผนผังต้นไม้บ้าง9 7 63 9คืออะไรครับ3 3 9 7ก็ลากลงมาครับนี่ไงครับ81บางคนอยากจะใช้9 9 81แผนผังต้นไม้นะครับ3 3เป็น9 3 3เป็น9เห็นไหมนักเรียนก็รวดเร็วเหมือนกันแต่ขอว่าให้นักเรียน ทำวิธีใดก็ได้แต่ขอให้ถูกต้องนะครับได้หมดครบแล้วนักเรียน18แยกตัวประกอบได้เลยครับ2คูณ3คูณอะไรครับ3 63แยกตัวประกอบได้อะไรครับ3คูณ3คูณ7 81แยกตัวประกอบได้เลยครับ3คูณ3คูณ3และคูณ3ใช่ไหมครับจากนั้น เข้าสู่กระบวนการเดิมก็คือให้เราวงนะครับ วงเป็นกลุ่มนะครับ3จำนวนนะครับที่เหมือนกัน มีอะไรครับ2ไม่มี3ได้ครับ3ตัวนี้ครับ เจ้าตรงมาก็ได้นะต่อมา3ได้อีกใช่ไหมครับ วงตัวนี้ได้ หมดได้ยังครับหมดแล้วนะครับนักเรียนอย่าวงอย่างนี้นะอันนี้ไม่ได้นะครับ เราก็จะได้3อยู่2จำนวนแล้วให้เรานำมาทำอะไรครับ นำมาคูณกัน ดังนั้นแต่ก่อนอื่นให้นักเรียนสรุปก่อนนะครับว่า ดังนั้นนะครับ หรม ของอะไรเอ่ย ของ18 63 81คือ ที่เราวงไว้นะครับที่เราจับกลุ่มไว้ให้นำมาแค่ตัวเดียวครับ3คูณ3เป็นอะไรครับ3 3เป็น9ไม่ใช่3 3เป็น6นะครับจากนั้นเราก็ตอบแสดงว่า9เป็นจำนวนนับที่มากที่สุดที่หาร18 63และ81ได้ลงตัวนั่นเองยากไหมครับนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูข้อต่อไปนะครับเรามาดูข้อต่อไปแบบฝึกหัดเราจะมีอยู่ทั้งหมด8ข้อนะครับครูจะทำให้ดู5ข้อ ก็แล้วกันนะครับทีนี้ครูจะเลือกข้อ สุดท้ายก็แล้วกันนักเรียนข้อสุดท้ายข้อที่8นะครับ เลือกข้อที่8ให้นักเรียน เรามาดูข้อ8กันนะครับ ในข้อที่8นักเรียน ให้หาหรมโดยวิธีการแยกตัวประกอบลุยเลยครับ นักเรียนเลือกเอานะครับว่านักเรียนจะใช้วิธีใดในการแยกนะครับแต่ตัวเลขทุกตัวเมื่อแยกเสร็จจะต้องอยู่ในรูปของการคูณของจำนวนเฉพาะ100จะใช้5ก็ได้ลงท้ายด้วย0นะครับใช้2ก็ได้เป็นเลขคู่2หารได้2หาร10ได้อะไรครับ2 5เป็น10อย่าลืมหาร0นะ2 0เป็น0เห็นไหมนักเรียน50เราใช้แม่5ได้เลยครับ50เป็น50ใช่ไหมเอ่ยยังใช้5ได้อีกครับ5 2เป็น10นี่ไงครับนักเรียน 140ครับนักเรียน อะไรหารได้ครับเราใช้แม่2ครับ2หาร1มาได้1ก็เก็บมากับ4ก็กลายเป็น14 2 7 14 2 0เป็น0ครับ ใช้แม่2ได้ครับ2 3เป็น6เศษ1 2 5เป็น10ใช้แม่5ได้ครับ5 7 35นะครับต่อไป160ครับ ใช้แม่อะไรได้ครับใช้แม่2ครับเป็นเลขคู่ไงนักเรียน2หารได้2 8 16 2 0เป็น0อะไรหารได้ครับ2ได้ครับ2 4เป็น8 2 0เป็น0อะไรหารได้อีกครับ2ก็ได้5ก็ได้นะครับ2แล้วกันครับ2 2เป็น4 2 0เป็น0ยังคงใช้2ต่อเนื่องครับ2 10เป็น20ยังคงใช้2ได้อีกครับ2 5เป็น10สิ้นสุดเมื่อผลหารเป็นจำนวนเฉพาะผลหารเป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดนะครับ จากนั้นเราก็เอามาเขียน วิธีการทำของเรานะครับ100แยกตัวประกอบได้เลยครับ2กี่จำนวนครับ2คูณกัน2จำนวน5คูณกัน2จำนวนนะครับ ต่อมา140ครับ140ก็จะได้2คูณอะไรครับคูณ2คูณ5และคูณ7นะครับต่อไป160ครับ160ก็จะได้เลยครับ2กี่จำนวนครับ2 5จำนวนครับ2คูณ2คูณ2คูณ2นะครับคูณ2และคูณ5ครับอย่าลืม5ด้วยนะ จากนั้นนะครับนักเรียน เราก็ มาจับกลุ่มกัน ตัวแรกเลยนะครับมี2ใช่ไหมครับ กลุ่มแรกคือ2ต้องครบ3จำนวนนะครับ มีอะไรครับ2ครับ มีไหมครับ5บางคนบอกว่าเอ๊ะ5มันมี2จำนวนแต่มันไม่ตรงกันได้ไหมได้ครับนักเรียนขอให้ครบ3นะครับนี่ไงครับมาเอาตัวนี้ด้วย หมดหรือยังครับ หมดแล้วนักเรียนบางคนเผลอมา2ตัวนี้ครับ3จำนวน2ตัวนี้ได้ไหม2ครบ3ตัวเลยไม่ได้เพราะว่า2 3จำนวนนี้มันเป็นของ160ใช่ไหมครับดังนั้นเราก็สรุปเลยครับนักเรียนดังนั้นครับหรมของ100 100นะครับตัวหารร่วมมากครับหรมของ100เราเขียนสรุปด้วยนะครับ140และ160แต่เวลานักเรียน สอบนะครับถ้าเป็นช้อยกขคงนักเรียนก็ไม่ต้องเขียนสรุปอย่างนี้นักเรียนก็คิดในใจของเรียนได้เลยนะครับ ก็จะได้จับกลุ่มแล้วมีทั้งหมด3กลุ่มเอามากลุ่มละ1จำนวนครับได้2คูณ2และคูณอะไรครับคูณ5ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ครับ2 2เป็น4 4 5เป็น20แสดงว่าจำนวนนับที่มากที่สุดนะครับก็คือหรมตัวหารร่วมมากของทั้ง3จำนวนคือ20นั่นเองจากนั้นเราก็ตอบครับ ตอบ 20 เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียนยากไหมครับนักเรียนไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับแต่ถ้านักเรียนแยกตัวประกอบไม่ได้เรื่องนี้จะเป็นเรื่องยากและก็หายังไงก็ไม่ถูกต้องนักเรียน สำหรับวันนี้นะครับก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่เหลือให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ส่งครูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ